ศูนย์การเรียนรู้เกษตรสมดุลสวนธงชัยไร่ทักสม ตำบลทรายมูล อำเภอองครักษ์ จังหวัดนครนายก เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านการทำการเกษตร แก่กลุ่มสมาชิกและเกษตรกรทั่วไปที่สนใจ โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พิจารณาว่ามีความเหมาะสม เป็นสถานที่ต้นแบบการทำเกษตรกรรมอย่างเป็นระบบ ซึ่งปราชญ์ชาวบ้าน คุณธงชัยคงคาลัย เป็นผู้นำในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ด้านการจัดการมนุษย์ พืช สัตว์ และทรัพยากรให้มีความสมดุล การสร้างองค์กรให้เข้มแข็งด้วยการสร้างธนาคารเศรษฐกิจพอเพียง พร้อมทั้งสร้างอาชีพให้สมาชิก โดยสร้างกระบวนการวิสาหกิจชุมชนของพืชหรือผลผลิต การทำเกษตรอินทรีย์ อีกทั้งการเลี้ยงปลาด้วยฟางและเศษอาหาร โดยอาศัยหลักสมดุลของระบบนิเวศ และน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำรงชีวิตและประกอบอาชีพอีกด้วย
ศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านสวนธงชัยไร่ทักสมเนี่ยนะ เดิมเดิมเราไม่ได้เป็นศูนย์เราเราก็ทำทำงานของเรา งานของเราตอนแรกก็คือการเลี้ยงไก่การเลี้ยงไก่อยู่บนบ่อเลี้ยงปลาในการส่งออกและการเลี้ยงกุ้งกุลาดำโดยในในพื้นที่ก็หนึ่งหนึ่งร้อยกว่าไร่นะครับ แต่เมื่อหลังจากเจอภัยพิบัติน้ำท่วม ลมพายุและโดนน้ำท่วมสามสี่ สามหก สามแปด เราก็เริ่มเปลี่ยนแนว เปลี่ยนเปลี่ยนแนวมาเลิก เลิกคิดใช้ในวิธีการของการพึ่งพา ขบวนการข้างนอกโดยการพึ่งพาระบบทุนนิยมเมื่อหลังจากเราค้นค้นคว้ามา หกเจ็ด ปี เรารู้ว่าปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสามารถพึ่งพาตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเราก็เน้นเรื่องเรื่องประเด็นการพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก เพราะฉะนั้นศาสตร์ที่เรานำมาใช้วันนี้ก็เราใช้ศาสตร์พระราชา ศาสตร์พระราชาที่เราเราใช้อยู่แค่แค่สี่ศาสตร์เอง ก็คือศาสตร์ศาสตร์ที่หนึ่งเลยก็คือศาสตร์ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ซึ่งเราสามารถจะแปลงเป็นไม้เจ็ดระดับไม้เจ็ดระดับนี้สามารถจะแปลงเป็นโรงงานได้สี่สี่โรงงานสีเขียว หนึ่งก็โรงอาหารสัตว์ โรงปุ๋ยปุ๋ยอินทรีย์โรงยาสมุนไพรและโรงพลังงานถ้าเกษตรกรสามารถที่จะ ปรับระบบป่าเข้ามาเป็นอาหารสัตว์เป็นปุ๋ยเป็นยาได้สามารถลดต้นทุนได้ถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นการทดลองเราก็เริ่มขึ้นโดยระบบ ระบบการเลี้ยงกุ้งโดยไม่ใช้อาหารเม็ดเลยเราก็ได้ค้นคว้าต่อไปอีกว่า กุ้งอยู่ในทะเลมันมันไม่ได้อยู่มันไม่ได้อยู่คนเดียวนะมันอยู่กับคนอื่น เราก็เริ่มศึกษาต่อไปว่ากุ้งน่าจะอยู่กับปลาได้ แรกๆก็ใส่ปลาหลายชนิดลงมา ประมาณสี่ห้าสี่ห้าปีสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยรู้ว่ามีปลาบางอย่างที่อยู่กับกุ้งได้ กุ้งอยู่กับปลาได้ เราก็เลยจัดระบบขึ้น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 มาใหม่ เป็นระบบเราเราเราเรียกว่า four in one หรือ five in one คือประมาณ ห้า อย่างรวมอยู่ในบ่อเดียวกัน บนคันบ่อเราก็มีมีการเลี้ยงสัตว์ เช่นเราเลี้ยงหมู หมูที่เราเราเลี้ยงอยู่หมูหมูพันธุ์กินหญ้า เป็นพันธุ์ที่เราปรับปรุงพันธุ์ขึ้นมาใหม่ กินหญ้ากินผักกินผลไม้ทั้งหมด เราเลี้ยงหมูบนดินและเลี้ยงหมูบนบนปูนปูนซีเมนต์ส่วนหนึ่งอยู่บนดิน พอมันผสมพันธุ์เสร็จก็ขึ้นขึ้นบนปูนซีเมนต์แล้วเก็บขี้ได้ทุกวัน เราสามารถเก็บขี้ได้มากกว่า แล้วหมูก็โตไวกว่า แล้วจากมูลของหมูเนี่ยเราก็ทำมาเป็นแก๊ส แก๊สที่ว่าเราทำใส่ในโอ่งนะใส่ในโอ่งแล้วอัดแก๊สโดยมีถังอัดแก๊สได้ แล้วมูลของหมูเนี่ยเราก็มาทำเป็นปุ๋ยได้ด้วยทำเป็นปุ๋ยผงปุ๋ยน้ำได้หมดเลย และทำเป็นอาหารกุ้งอาหารปลาก็ได้ด้วยนะ แต่ต้องหมัก เพราะกระบวนการเราที่ ที่เราให้ความสำคัญสูงมากกว่านี้คือกระบวนการของจุลินทรีย์ ซึ่งเราทำจุลินทรีย์เองที่นี่ศาสตร์พยาศาสตร์ที่สองซึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เราได้ยินมานานนะครับ คือการเกษตรแบบทฤษฎีใหม่ ทฤษฎีใหม่ตามความหมายเราคือความสมดุลนะระหว่างคนพืชสัตว์ ศาสตร์ที่สามที่เราใช้วันนี้ก็คือแก้มลิง วันนี้ท่านเราหันไปดูที่นี่น้ำจะท่วม เป็นนาท่วมประมาณหนึ่งเมตรครึ่งถึงสองเมตรครึ่งเราก็ปาดนาปาดให้ลึกไปห้าสิบเซนยกคันนาขึ้นมา ยกคันนาขึ้นมาสองเมตร เลยน้ำท่วมนะ นี่เราเรียกว่าแก้มลิงเพราะฤดูฝนเราก็เปิดน้ำเข้า เปิดน้ำจากคลองอย่าไม่น้ำเข้าในบ่อเลยเราไม่ต้องสูบน้ำแล้ว พอถึงฤดูแล้งเราก็จัดการน้ำศาสตร์ที่สี่ที่เราใช้อยู่วันนี้ก็คือศาสตร์แกล้งดิน ซึ่งเราค้นค้นพบสิบปีเต็มๆที่นี่เป็นพื้นที่ดินเปรี้ยวที่สุดของประเทศไทยนะหนึ่งในซีรีส์ของดินที่เปรี้ยวก็คือตำบลทรายมูลเปรี้ยวที่สุดของประเทศไทยคือที่นี่ แต่หลังจากสิบปีที่แล้วเราค้นพบเจอว่าไม่ต้องใช้ปูนทุกชนิด สามารถแก้น้ำเปรี้ยวและดินเปรี้ยวได้ภายในเวลาถ้าน้ำนะสามสิบวันจืดเลย ถ้าดินหกสิบวันจืดเลยโดยใช้กระบวนการปุ๋ยอินทรีย์ นะกระบวนการปุ๋ยอินทรีย์กระบวนการของชีวภาพแค่สี่เรื่องนี้ ทำให้เราหนึ่งเราลดต้นทุนเรื่องเลิกซื้ออาหารสัตว์ เลิกซื้อปุ๋ย เลิกซื้อยา นะแล้วเลิกซื้อ อาหารเม็ด เลิกแค่สี่เรื่องนี้ทำให้เราลดต้นทุนได้ถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทำให้ในกระบวนการของศูนย์ก็คือเป็นเรื่องของ ของการพึ่งตัวเองทุกรูปแบบพึ่งตัวเองห้าด้านแบบพระเจ้าอยู่หัวท่านดำรัสว่าพึ่งตัวเองเรื่องจิตใจเรื่องสังคมเรื่องเทคโนโลยีเรื่องทรัพยากรเรื่องกระบวนการผลิต ถ้าเรายึดพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะ มันจะไปตอบโจทย์สามห่วงสองเงื่อนไขได้ถนัดขึ้นนะไอ้ที่คำว่าพอเพียงพอประมาณมีเหตุผลภูมิคุ้มกันความรู้คู่กู้คุณธรรมทีนี้เกษตรกรไทยมันต้องมองว่า ต้องเริ่มต้นที่ที่น้อยก่อนต้องเริ่มทีละไร่สองไร่ เพราะถ้าเริ่มมากเนี่ยคุณจะมีประสบการณ์น้อยถ้าคุณเริ่มมากคุณต้องใช้ทุนเยอะเพอๆขาดทุน ผมเริ่มครั้งแรกนะผมเริ่มครั้งแรกหลังจากเรามาทำเนี่ยสามร้อยกว่าไร่ผมเริ่มครั้งแรกที่สองไร่เองนะ แล้วพอกำไรค่อยขยับเป็นสี่ไร่แปดไร่นะ เพราะการก้าวทีละก้าวจะใช้ทุนต่ำสุด เราเชื่อว่าถ้าเราทำแบบนี้เราพึ่งตัวเองได้ แล้วแล้วเราจะเป็นการเกษตรแบบการสร้างพลังงาน แต่เป็นพลังงานใหม่คือพลังงานชีวิต ซึ่งมีความสำคัญมากเลย การสร้างพลังงานชีวิตคุณต้องคุณต้องปลอดสารเคมีหมดเลย มันถึงได้ชีวิตและสุขภาพที่ดีกลับมา เพราะฉะนั้นเราวันนี้เราไม่ได้ทำเกษตรนะ เราทำเรื่องธุรกิจชีวิต โดยการสร้างพลังงานชีวิต
จากการทดลองด้วยตนเองโดยอาศัยความรู้ที่เคยศึกษามา ประกอบกับความช่างสังเกตตั้งใจจริง มีความมุ่งมั่นทำการเกษตรไร้สารพิษ เพื่อชนะทุนนิยมโดยใช้เศรษฐกิจพอเพียง จนสามารถก่อตั้งศูนย์เรียนรู้เกษตรสมดุล สวนธงชัยไร่ทักสม ซึ่งมีกลุ่มเกษตรกรมาร่วมแลกเปลี่ยนความรู้ ทัศนคติอีกทั้งยังจัดการฝึกอบรมให้แก่กลุ่มสมาชิก และเกษตรกรผู้สนใจเข้ามาเรียนรู้ ซึ่งสามารถนำความรู้ที่ได้รับจากการอบรม กลับไปจัดการทรัพยากรในพื้นที่ทางการเกษตรและพึ่งพาตนเองได้จริง ศูนย์การเรียนรู้เกษตรสมดุล สวนธงชัยไร่ทักสม มีองค์ความรู้การเลี้ยงหมูพันธุ์ด้วยหญ้า ซึ่งนำสิ่งที่มีในท้องถิ่นมาใช้ เพื่อลดต้นทุนการผลิตโดยคุณธงชัยคงคาลัย มีวิธีการเลี้ยงหมูที่ง่ายและมีคุณภาพดี วันนี้จึงขอนำตัวอย่างการเลี้ยงหมูพันธุ์ด้วยหญ้าหรือผักสีเขียวมาฝากกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เริ่มจากการเตรียมโรงเรือนต้องเป็นพื้นดินหรือปูน แต่ไม่ต้องขุดหลุมค่ะ นำฟางข้าวโรยทุกวันนะคะ เมื่อครบสามวัน นำฟางข้าวและมูลออกมาเพื่อทำปุ๋ย ซึ่งการเลี้ยงหมูด้วยวิธีนี้นะคะ จะทำให้ได้ปุ๋ยปริมาณมากค่ะ สำหรับอาหารที่ใช้เลี้ยงหมูนะคะ ก็ได้แก่หญ้า ผักสีเขียว หรือว่าใบตองนะคะ ให้กินวันละสองเวลา ส่วนหยวกกล้วยนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ สับให้ละเอียด แล้วใส่รำข้าว เติมน้ำในปริมาณที่พอเหมาะลงในอาหารที่ผสมแล้วนะคะ ก็ให้หมูกินค่ะ เวลาบ่ายวันละหนึ่งมื้อค่ะ ข้อดีของการเลี้ยงหมูพันธุ์ด้วยหญ้าก็คือ หมูจะมีสุขภาพดี ทนโรค มีคุณภาพดีกว่าหมูที่กินอาหารสำเร็จรูปนะคะ เพราะว่าในผักมีเอนไซม์มากค่ะ จึงทำให้เนื้อหมูที่กินผักมีรสชาติดี แถมยังลูกดกนะคะ ตกลูกครั้งละ สิบถึงสิบสี่ ตัวต่อครอกค่ะ โตไวด้วยอายุ สี่ถึงห้า เดือนนะคะ ก็จะได้น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัมแล้วค่ะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยให้ประหยัดต้นทุนค่าอาหาร ทำให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้นด้วยค่ะ